วัสดีครับ วันนี้พบกับร้านเพทายช็อปนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของการอัปเกรดเป็นตัวท็อปนะครับ ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดนะครับ ให้รถเป็นตัวท็อปนะครับ โดยการเปลี่ยนไฟหน้านะครับ แล้วก็กระจังหน้ารวมไปจนถึงไฟท้ายนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ ทางร้านจัดหาให้ลูกค้านะครับ เป็นมือสองนะครับ แท้ถอดนะครับ คุณภาพดีนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ ของดีแน่นอนนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวครอบนะครับ เรายังใช้กระจังหน้าเดิม แต่ว่าเป็นครอบเงาแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้จะมีหลายสีนะครับ มีทั้งสีโครเมียมนะครับ สีดำเงา สีเทานะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เหมือนตัวท็อป แต่ตัวนี้จะเป็นงานงานเทียบแท้นะครับ ลูกค้าต้องการสี smoke นะครับ ให้ออกดุๆดำๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ชิ้นงานเป๊ะนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เป๊ะเวอร์นะครับผม ดูโดยรวมกันนะครับ นี่ฮะ โหดมากนะครับผม ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เปิดไฟหรี่นะครับ ไฟ daylight ก็จะ drop นะครับ เปิดไฟหรี่กับไฟหน้านะครับ daylight ตรงนี้ก็ drop นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟหน้านะครับ คันนี้ออฟโรดเต็มระบบนะครับ รถลูกค้าใช้ในในสวนนะครับ เป็นรถ service แมคโคร นี่นะครับ สังเกตนะครับ daylight ชัดเจนมากเลยนะครับ สวยนะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะอัปเกรดหน้ารถหรือว่าแปลงเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จัดได้เลยครับที่ร้านเพทายช็อปนะครับ เราสามารถสั่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นของแท้มือหนึ่งงานเทียบ หรือว่าจะเป็นมือสองแท้ถอดเนี่ย เราก็จัดหาให้ลูกค้าได้หมดนะครับ ตามงบประมาณที่ลูกค้าจัดการไว้นะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางร้านด้วยนะครับคันนี้สวยงามมากนะครับ จบสวยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ